นี่
น้องหมูได้แล้วนี่
วันนี้เราอยู่เชิงแสกระแสสินนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคน เรามาทำบุญเดือน10กันนะครับ ทำบุญจริง
ดูไปตรง
มาทำบุญชิงเปรตวันนี้ ตอนนี้เวลา กี่โมงแล้วเดี๋ยวแป๊บนึง9:45แล้วนะ9:45อันนี้เป็นคุณนายเปรี้ยวนะนำเสนอคุณนายเปรี้ยว <laughs> คุณนายเปรี้ยวสาวฮาม สาวฮามแห่งเชิงแส
ไม่ติดนายหลวงไม่ได้นะ
คุณ
ใครสนใจใครสนใจติดต่อมาได้เลย ใครสนใจติดต่อมาได้เลยโสด
นี่ร้องไปตาเอิญ
ราคาไม่แพงบอกราคาไม่แพง
อ้าวเกิน
ต้องบอกราคาไม่แพงยัง นี่เจ้าสี่เจ้าสี่ผู้คนกัน
ลากาไม่แป้งไม่วัวร่องตัวพอ
เจ้าสี่ผู้คนกัน
นี่ตอนนี้รอเวลานะครับ เพราะว่าเดี๋ยวพระยังไม่ขึ้นศาลา นี่บรรยากาศรอบนอก
ยอมใจพี่
เตรียมพื้นที่อยู่ นั่งเต็มเลย อันนี้บรรดาญาติพี่น้องนะครับ อยู่กัน มีญาติมีพี่น้องลุงป้าน้าอาหลายท่าน ก็มาร่วมบุญกันในวันนี้นะครับ นี่พี่ฟู
จ้องคุณนายมั่งค่ะ
นี่พี่เฟิร์สพี่โฟกัสนี่พี่โฟกัสอยู่นี่ กินน้ำแข็งสบายใจเฉิบเลยพี่โฟกัส พี่แมน พี่แมนกินมาม่าแต่บาทนี้เลยเหรอ นะ
ก็มันหิวนี่
โอ้โหหิวอะไรนักหนา
มันโมโหหิวอะ
โมหิวเหรอ นี่กลุ่มญาติพี่น้อง อยู่ในกลุ่มญาติพี่น้องเผ่าพันธุ์ นี่
ไปเลยไปเลย
นี่คุณนายป่องผิว
ไม่ไม่ในปากแดง
ตายปากแดงๆนะ
เปล่านุ ปากปิดตาอยู่นู่น
นะ เมียก็ไม่โลลาวใกล้ใช่ไหม ก็ไม่โลลาวใกล้มาแต่ไหน
นี่จังหวัดตรงนี้ยังไม่ได้ใต้ตี
เอาดีอ่ะเดี๋ยวตายไปก่อนเดี๋ยวไปเล่นในคลิปนะ ใต้คลิปตั้งเลย
เดี๋ยวปิดแม่อยู่เลย
เดี๋ยวเย็นนี้เราไปดูกัน มีงานทำบุญเดือน10ครับของวัด เชิงแสใต้ มาที่บ้านวันนี้นะครับ มีญาติพี่น้อง ต่างถิ่นต่างจังหวัดก็เดินทางมาบ้านกันนะครับ อันนี้เป็นวิหารพ่อท่านเมฆนะครับ นานมากแล้วนะครับ หลายสิบปีแล้ว ตั้งแต่ผมเด็กๆก็หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ ทรงเหลี่ยมๆ เป็นวิหารพ่อท่านเมฆ ในข้างหน้าที่หลังคาสีแดงก็เป็นศาลา ที่จะทำพิธีอุทิศบุญในวันนี้นะครับ อีกฝั่งหนึ่งที่หน้า อุโบสถ สีขาวๆก็จะเป็นลานเปรตนะครับ มีชาวบ้านก็ไปตั้งขนมของหวานของคาว เพื่ออุทิศบุญในวันนี้ให้กับญาติพี่น้องนะครับ เดี๋ยวพอพระสวดเสร็จแล้วเราก็จะไปทำบุญชิงเปรตนอกวัดกันนะครับ มีความคิดว่าถ้า ญาติพี่น้องที่ล่วงลับไปแล้วคนไหนที่ไม่สามารถที่จะมากินอาหารที่เราตั้งภายในวัดได้นะครับ ก็ให้รอนอกวัด ให้มากินอาหารกันนะครับ เดี๋ยวรอเวลาสักครู่นะครับ แป๊บหนึ่ง ตอนนี้ 10 โมงกว่าๆนี่บรรดาพี่น้องก็นั่งรอพิธีกรรมนะครับ ใต้ร่มไม้บรรยากาศ ดีมากครับ บรรยากาศดี ตะกร้าก็จะมี ของกินของใช้นะครับมีขนมนมเนยนะครับ มีขนมลา ผลไม้ธูปเทียนดอกไม้ก็ปิ่นโตนะครับ ส่วนหนึ่งก็เอาไปตั้งที่ลานเปรตเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ส่วนหนึ่งก็ไปถวายวัดแล้ว อะไรนะคุณนายเปรี้ยว อะไรนะครับ คุณเปรี้ยวโชว์หน่อยโชว์หน่อย คุณนายเปรี้ยว เยอะดีครับ <laughs> วัวแล้วแต่วัวเนี่ย